จะเซอร์ไพรส์ครูยานินค่ะ เดี๋ยวจะเป็นวันเกิดครูยานินนะคะ จะเซอร์ไพรส์ครูยานินโดยที่ครูยานินอ่ะเป็นคนเห็นทุกขั้นตอนเลย <laughs> กำลังปักเค้กอยู่ <laughs> เจ้าของวันเกิดเป็นคนถ่ายคลิปค่ะ
โอ้ย
<laughs> ขำไหม
เซอร์ไพรส์สุดๆเลยค่ะ
เจ้าของวันเกิดก็เซอร์ไพรส์เลยเพราะว่าเจ้าของวันเกิดก็ถ่ายคลิปอยู่นะคะ เจ้าของวันเกิดเลือกเอาเองด้วยว่าจะเอาเทียนสีอะไรไหม
สีอะไรก็ได้
รอสักแป๊บนะคะ จริงๆกะจะเซอร์ไพรส์แหละแต่ว่าเจ้าของวันเกิดอะ
เห็นซะก่อน
มาเปิดตู้เย็นเห็นแล้วก็เอาไหนๆก็ไหนๆก็เอาซะเลยนะ บังเอิญว่าเจ้าของวันเกิดมือซน <laughs> มาเปิดตู้เย็นเจอเค้กเรา <laughs> เราก็เลยต้อง hap ซะเลยนะ Happy birthday to you อายุกี่ขวบคะ
ปีนี้เหรอคะ
40เท่าไหร่เอ่ย หลักสี่แล้ว
46เต็ม แต่ห้ามกลับนะคะ 46ห้ามกลับเป็น64นะ
จอย46แล้วเหรอ
เต็มพี่อัง
จอยเกิด22นี่ฝากปิ่นโตด้วยนะ ปิ่นโตต้องได้กินเค้กนี้อามา
อืม
มีของขวัญให้ด้วยนะ จอยไม่เซอร์ไพรส์เลยเอาแล้วทำถือกันยังไงล่ะเนี่ย
เอาตรงนั้นแหละ
มาอ่ะ มา
เอายังไงคะ
เนี่ยตรงนี้อ่ะตั้งตรงนี้ตั้งได้นี่ไง
อืม อืม
Happy birthday to you เจ้าของวันเกิดถือสิพี่จะถ่ายให้ เจ้าของวันเกิดมาถือกล้องตัวเองอ่ะพี่จะถ่ายให้
เดี๋ยวกันนะคะ
มันดับแล้วจอย สุขสมหวังทุกประการ Happy birthday to you
พี่มาทางนี้ เย้ ถ่ายรูปไหม
สุขสมหวังทุกประการ ชำนาญการพิเศษโดยไว ไม่ได้ลงเนี่ยเหลืออีกแค่นิดเดียวเองอ่ะ
เมมเต็มต้องซื้อใหม่นะคะ
ค่ะมันจะเต็มนะคะ
ขอบคุณค่ะวันนี้พี่สาวสุดที่รัก
แกะเลยค่ะแกะเลยค่ะ
ให้ของขวัญวันเกิด อืม ตัดตรงไหนก็แล้วกัน ทึนทึนทึนเดี๋ยวดูก่อนนะคะเราต้องแกะให้สวยงาม โอ้ไม่ได้
ฉีกเลยฉีกเลย
เอางั้นเลยเหรอพี่
เอางั้นเลย
แบบฉีกชวบๆอย่างนี้เลยเหรอจริงเหรอ
แกะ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 นั่นแหละแกะนั่นแหละ
โอ้โหหนาแน่นมากเลยค่ะ ว่าเป็นอีหยังวันปีนี้เป็นกล่องที่ใหญ่ โอ้เสียดายกระดาษอ่ะ เอาแกะก็แกะ พี่หนาแน่นไปหรือเปล่า อะไรอ่ะ คืออะไร คืออะไรคะ คืออะไรคะเอาสั่นแล้วสั่นแล้ว เดี๋ยวเก็บข้างหน้าไว้ กล่องคลิปลิง คืออะไรคะ เฮ้ย อีหยังเนาะ เดี๋ยวก่อนนะมันมีตาคลิปลิงตั้งแต่กล่องแล้วก็ตาด้วย ว้าว
รีวิวเลยค่ะ
กระเป๋าคลิป
อันนี้เป็นกระเป๋าคาดอกได้คาดเอวได้ ชื่อรุ่นว่า Presto จ้า สีนาวีจ้า สีกรมท่า
กรมท่า
Presto นะจ้า กระเป๋าอเนกประสงค์
ว้าว สีเข้ม
น้องลิงชื่ออะไรคะ
มาแล้ว
น้องลิงชื่ออะไรคะ
น้องลิงชื่ออะไรคะไหนดูน้องลิงหน่อย
สีนี้น้องลิงชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
ดูหน่อยด้วย
มีชื่อเหรอคะพี่
มีสิจ้า น้องลิงต้องมีชื่อจ้า
ตรงนี้เหรอ
น้องลิงชื่อ มาเรียจ้า กระเป๋าใบนี้ชื่อมาเรียนะคะ
อุ้ยน้องมาเรียมีชื่อด้วยค่ะ แกะเลยนะคะ
รีวิวหน่อยมีกี่ช่อง
เดี๋ยวแกะก่อน นี่ นี่อ๋อเป็นคาดอก
คาดอกได้ คาดเอวได้
ค่ะ รีวิวนะคะ
เป็นกระเป๋ากี่ซิป
มีข้างหน้า1 2มี2ซิป3
รูดออกมาจ้า
ดูนะคะช่องข้างใน
ใส่อะไรได้บ้าง สมบัติบ้ายานินพอหรือเปล่า
พอค่ะ นี่4
ตัวนี้1ช่อง อันนี้ใส่พวกบัตรเครดิตอะไรพวกนี้ได้หมด
ค่ะ
แล้วก็
ฝาช่อง
อันนี้ช่องก็จะเป็นใส่โทรศัพท์ ใส่บุ๊กแบงค์ ใส่เงิน ใส่ทอง ใส่นู่นนี่นั่นก็ว่าไป
เอาแบงค์พันหาก่อน
เสร็จแล้วช่องนี้ เปิดมา
เดี๋ยวนะ
ช่องนี้ก็จะใส่พวกลิปสติก แป้งตลับ เครื่องสำอาง อะไรอีกอะ พวงกุญแจ
ค่ะ
ช่องนี้
ใส่หูฟัง
หูฟัง อะไรก็ว่ากันไปนะ อยากใส่อะไรก็ใส่
โอ้
ใส่เงินใส่ทองใส่เหรียญอะไรก็ว่ากันไป
กำลังอยากได้พอดีเลย
ใช้ไปยาวๆจ้า
ไปเดินดูหลายรอบแล้ว ชิ ก่อนนะ
รุ่นนี้ก็จะเป็นกระเป๋าที่คาดเอวได้ คาดอกได้ ปรับความยาวได้ เป็นสายแบบตัวล็อกนะคะ สายล็อก
เป็นล็อก
พลาสติกไม่ใช่โลหะนะตัวนี้
เป็นพลาสติก เราจะใส่เลยจึ๊บ
การใช้งานก็จะประมาณนี้นะคะ คิมลิงเพรสโต้จ้า
สวย ใส่ได้หลายงานจะไปไหนก็ได้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ อย่างนี้ก็ได้ โอเค ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ใช้เลยนะ
นี่
มาเรียจ้า
ใช้แน่นอนค่ะ มาเรียอันนี้เป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นอะไรพี่อังรุ่นมาเรียเหรอเพสโต
เพรสโต้เพรสโต้ เพรสโต้แล้วก็ ชื่อลิงอ่ะเขาจะตั้งตามชื่อรุ่นแล้วก็สี ขอดูหน่อยตัวนี้ made in อะไรพี่ยังไม่ได้แกะดู ตัวนี้ซื้อช็อปนะแต่ว่า
ขอบคุณค่ะ
made in อะไร